กองกลางอินดี้คนใหม่ครับแลกแค่สามร้อยจิ๊กซอว์แม็กเกเกอร์ครับ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านะตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่าบอกเลยว่าค่า stat โคตรที่จะดูดีดูเด่นไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มามาแม็กเกเกอร์ครับ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับสำหรับไม่ส้มตำแหน่งยกได้ก็คือ ซี เอ็ม กับ ซี ดี เอ็ม นะครับพลังงานให้มาห้าดาวกับท่าสกิลอีกสี่ดาวแต้มสกิลผมอัพเป็นตัวทำเกมกับการรับรู้มานะครับเพราะว่าเหตุผลเลยนะครับก็คือคุณสมบัติให้มาเนี่ยมี playmaker กับยิงไกลมันเหมาะกับเกมบุกซะมากกว่าผมก็เลยอัพเป็นตัวทำเกมส่วนเรื่องของ work rate เนี่ยก็คือสูงๆนะครับขึ้นสุดลงสุดเรามาดูค่าพลังครับเด่นๆเลยจริงๆมันก็เด่นทุกอันนะอารมณ์แบบปาร์คจีซองอ่ะก็คือทำได้หมดความเร็วครับ speed ต้นหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับถือว่าเยอะมากส่วนเรื่องของการทำประตูเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมการทำประตูให้มาแค่เก้าสิบแปดการปั่นให้มาแค่เก้าสิบเจ็ดแต่ว่าการยิงไกลผมว่าพอทำได้นะครับตัวนี้และก็เรื่องของการส่งบอลครับค่าพลังเนี่ยให้มาเยอะมากๆนะส่งใกล้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเลยนะครับถือว่าเยอะมากสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ก็รวมไปถึงการส่งไกลและก็การมองด้วยแต่ว่าเปิดบอลเนี่ยเปิดไม่ได้นะจ่ายบอลแบบแนวลึกได้อย่างเดียวอ่ะก็ต้องไปลองว่าการตักข้ามหัวจะทำได้ไหมเพราะว่ากองกลางเนี่ยการแบบยกบอลข้ามหัวผมว่าสำคัญมากเลยนะในเกมนี้การเลี้ยงบอลครับค่าพลังให้มาดูดีไหมก็ดูดีแต่ว่าความว่องไวอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะคือมันจะเป็นเรื่องของเกมรับแทนการ tackle แบบยืนครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าประกบตัวหนึ่งร้อยสามสิบการรับรู้ครับอันนี้ก็เยอะเช่นเดียวกันความแข็งก็มีแต่ว่าค่าพลังการมงให้มานิดเดียวครับก็คือมันมงไม่ได้โดยรวมเนี่ยถ้าให้ผมเดานะเว้ยผมคิดว่ามันเป็นนักเตะที่น่าจะทำได้ทุกอย่างแต่ไม่สุดสักทางแล้วก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็เดี๋ยวไปลองกันว่ามันจะเป็นตามที่ผมบอกหรือเปล่าไปครับ มาครับที่ฝั่งตรงข้ามครับมากระแผน สี่ สอง สี่ นะครับสำหรับตาแรกของเราเกมรับ โยเคเลสจ่ายมาให้กับเดวิดครับตอนนี้ เนเวดเลนเชงมาครับแต่ว่านี่ไงแม็กเกเกอร์มาแล้วแม็กเกเกอร์เจอกับโยเคเลสจะไปไหนจ่ายมา โดนยิงโอ้โหเกือบโดน เปิดมุมครับเปิดมาลูกนี้ฟานไดมงเคลียร์ไปก่อนแม็กเกเกอร์แถวสองนี่ไงเอ้าโหแม็กเกเกอร์โดนหลอกชิบหายแล้วยังดีที่มีหน้าเมาไปครับกองหน้ามึงเก็บบอลหน่อยดิเฮ้ยตอตติได้อยู่ จ่ายก่อนครับแม็กเกเกอร์แทงช่องขึ้นหน้ามาที่บาโคล่าแล้วก็แทงต่อมาครับตอติลูกนี้ตอติได้บอลต่อไข่อุ้ยจานฟาวหรือเปล่าตอติปาดมาตอติโอ้โหโดนซาบอต้าว่ะแม็กเกเกอร์โชว์การโยนบอลมาครับที่แกเรเบลสวยงามแกเรเบลเปิดเปิดมาลูกนี้บาโคล่าได้มงได้มงด้วยแล้วก็เรียบร้อยครับเอาเรื่องการทำเกมว่ะตอติวิ่งไล่อยู่วิโหเกือบดักได้ว่ะวิตินยาให้มาลูกนี้ชิบหายแล้วนี่ไงบัตเทนสวยงามฟันได ไปครับน้ำเมาให้มาซาปาต้าเจ้าข้ามมาก่อนครับตอนนี้อยู่ที่บาโคล่านะครับบาโคล่าให้มาที่แม็กเกเกอร์แม็กเกเกอร์มาเองแล้วก็ยังไงนี่ไงเลนเชงมาแม็กเกเกอร์ขาจังหวะจะเลนเชงแต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องแคล่วอ่ะมันเล่นท่ายากอยู่เหมือนกันในตัวนี้ บาเทนจะไปไหนบาเทนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับลูกนี้ผมพลาดซาปาต้าให้มามาเควสจ่ายต่อมาครับแกเรเบลเบลจ่ายต่อมาที่แม็กเกเกอร์แม็กเกเกอร์พาบอลขึ้นมาครับแม็กเกเกอร์โชว์การเปิดมาลูกนี้ครับแกเรเบลได้บอลไหมโหม่งมาแต่ว่าเก็บบอลไม่ได้ครับ ดักดีแม็กเกเกอร์นี่ไงโอ้โหขาไม่ถึงไปครับแม็กเกเกอร์แม็กเกเกอร์แทงช่องสวยงามครับชวายชวายยกมาลูกนี้ไม่น่าเลยตัดสินใจเร็วไปหน่อยยังได้อยู่แกเรเบลแกเรเบลเปิดมาแต่ว่าโอ้โหไม่เข้าฮอตกันเลยเอายังได้อยู่ไม่ได้แล้วว่ะคือมันเติมกันช้ามากกองหน้า และทีมฝั่งตรงข้ามครับตานี้มากับแผน สี่ สอง สี่ นะครับคู่หน้าจะเป็นดันกิจกับยนครับมาราโดน่าจ่ายมาลูกนี้นี่ไงแม็กเกเกอร์ดักโหดักไม่ได้ว่ะควีชาจ่ายมายังไงดันกิจหมุนมาแต่ว่าแม็กเกเกอร์เก็บได้แม็กเกเกอร์พาบอลขึ้นหน้าครับแม็กเกเกอร์มาเองจะเลนเชงนี่ไงสับมาไม่น่าเลนเชงและสับมาก่อนไปครับยังไงเพื่อนมันพาบอลขึ้นมาเร็วนะทำไปเล่นไป ยังไงนี่ไงยกมาแม็กเกเกอร์หลุดได้บอลสวยเพื่อนยิงมาแต่ว่าติดว่ะโอ้โหน่าเสียดายเตรียมรับเลย จะไปไหนจะไปไหนนี่ไงเจอมาเควสเว้ยแล้วแม็กเกเกอร์เก็บบอลคือมันวิ่งเก็บบอลได้ดีแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป ยังไงมาเควสมาเควสจะเสียบอลน้องโอ้โหมาเควสจานฟาวแล้วเออแม็กเกเกอร์ตามอยู่ตามวิ่งไล่พลังงานเยอะ ยังไงครับมาราโดน่าหมุนมาลูกนี้เจอกับนูโน่โอ้โหนูโน่ตามไม่ทันว่ะนูโน่ตามทันแต่ว่าโดนหลอกมาราโดน่าหาจังหวะจะไปไหน จะไปไหนจากเข้ากลางมามาเควสเจอกับซีดานจ่ายมาลูกนี้แม็กเกเกอร์ดันกิตเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่แปลกๆละแปลกๆแล้วอย่าให้ยิงโอเคครับน้ำเมาเกือบโดน ไปครับจ่ายมาที่มาเควสจ่ายต่อมาครับตอติตอติให้มาครับแกเรเบลแกเรเบลพลิกมาเองครับแกเรเบลไปเองไปเองละครับไปเลยน้องโอ้โหทางโป่งโล่งสบายว่ะยังไงแกเรเบลหมุนเข้าในมาจ่ายมาที่แม็กเกเกอร์เลนเชนหนึ่งทีแม็กเกเกอร์หาจังหวะหาจังหวะยิงไกลส่องไกลมาลูกนี้ยังติดฟานไดว่ะน่าเสียดายอุ้ยโอ้โหแปลกแปลกแปลกๆยกมาลูกนี้ยังไงโดนยิงมาก็เรียบร้อยเลยว่ะซีดานยิงคมจังวะโรโนเมเดสให้มาที่ชวายครับจ่ายต่อมาที่แกเรเบล แกเรเบลจ่ายเข้ากลางมาครับที่ชวายให้มาครับที่มาเควสมาเควสจ่ายมาต่อแม็กเกเกอร์แม็กเกเกอร์หาจังหวะปาดมาลูกนี้สวยงามแม็กเกเกอร์มาเองเลนเชงเลนเชงมาหาช่องแล้วก็ยิงมาลูกนี้โอ้โหเซฟว่ะบุฟฟอนชวายครับจ่ายขึ้นหน้ามาแกเรเบล คืนมาที่ชวายจ่ายมาครับที่เปอร์ตีให้มาครับแม็กเกเกอร์แรงหมดแล้วนะครับแต่ว่าเปิดบอลได้เว้ยแกเรเบลตามทันพยายามวานอนตามทันไหมเนี่ยตามทันหรือเปล่าตามไม่ทันว่ะ และสำหรับตานี้ครับที่ฝั่งตรงข้ามมีปลาแปงนะเจอตลอดเลยอ่ะไม่ชอบเลยครับตัวนี้มาเควสยังคงบอลอยู่นะครับตอนนี้มาเควสจ่ายก่อนมาเควสยังไงยังคงบอลเองจ่ายมาที่บาโคล่าบาโคล่าล้อหลอกล้อหลอกแล้วก็จ่ายมาตอติยิงมาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหสบายๆว่ะแม็กเกเกอร์ยังไม่มีส่วนร่วมนะครับมาเชลาโนให้มาที่ซาวาต้าครับเข้ากลางมาลูกนี้ยังไงแกเรเบลเบล จ่ายมาครับที่กุลิตดูครับสังเกตแม็กเกเกอร์นะมันวิ่งตามตัวประกบนะถือว่าเอาเรื่องนะครับถ้าใครสังเกตจังหวะเมื่อกี้นี้ตอติได้บอลครับจ่ายมาที่เกเรเบลเกเรเบลจ่ายโอ้โหเบลจ่ายอย่างงี้เบลจ่ายอย่างงี้โดนหรือเปล่าโอ้โหเกือบโดนว่ะเกือบโดนยกข้าหัวครับยังได้อยู่ฟันไดอย่าพลาดฟันไดพาบอลมาเองจ่ายมาครับที่แม็กเกเกอร์ให้มาที่ตอติแจวข้ามมาครับที่เกเรเบลเกเรเบลแทงมาครับที่มาเกวสมาเกวสยังไงมาเกวสยิงซ้ายมาแต่ว่าก็ติดกองหลังฝ่ายตรงข้ามไปครับจ่ายบอลขึ้นหน้ามาสวยมาเกวสให้มาที่แม็กเกเกอร์แม็กเกเกอร์จ่ายมาต่อครับที่ซาปาต้าแล้วก็แทงช่องมาที่บาโคล่าบาโคล่าโดนแซฟไปแต่ว่ายังเข้าทางอยู่ยังได้อยู่จะวายยังไงจะวายจ่ายมาที่เบลเบลแทงช่องมาสวยแล้วก็ยิงซ้ายโอ้โหการทำชิ่งว่ะสวยงามจัดเฮ้ยชิบหายละชิบหายละชิบหายของจริงปาแปงโอ้โหฟันไดดักได้ว่ะสวยงามฟันไดนึกว่าจะโดนนูโน่เมเดสนูโน่ยังไงจ่ายก่อนนูโน่นูโน่พาบอลมาเองแล้วก็จ่ายมาครับที่มาเกวสมาเกวสหาจังหวะหาจังหวะหาเพื่อนมองหาเพื่อนอยู่แล้วก็จ่ายมาแม็กเกเกอร์โอ้โหแม็กเกเกอร์จับทีแต่ว่าโดนจิ้มว่ะคือแบบว่าเกมรุกเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีส่วนร่วมนะครับตอนนี้แต่ว่าถ้าดูจังหวะการวิ่งผมคิดว่ามันทำได้ดีเลยนะเรื่องเกมรับเนี่ยแม็กเกเกอร์มันลงมาเล่นบ่อยนะครับทำไปเล่นไปแต่ว่าลูกนี้โดนแน่นอนโอ้โหก็จะโดนว่ะล้ำหน้ายังไงจูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮม เจอกับมาเกวส จูดยังครองบอลเองอยู่จ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ฮัมซิกแล้วไม่มีกองกลางมาบล็อกเลยโอ้โหโดนหลอกชิปหายละชิปหายของจริงครับก็เรียบร้อยเลยกุลิตจบเกมครับชนะไปได้นะ สองหนึ่ง เรามาดูครับเรตติ้งของแม็กเกเกอร์นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ นะเล่นดีกว่ามาเกวสแต่ว่าเล่นพอๆกับชวายเลยซึ่งจากที่ผมสังเกตนะครับผมคิดว่ามันวิ่งตามตัวประกบได้ดีมากเรื่องของเกมรับ และสำหรับทีมฝ่ายตรงข้ามครับมีเกเรเบลนะจอห์นบาร์และก็ลุงฟอลเลอร์ครับเป็นสามประสานแดนหน้า มาเกวสนะครับเป็นคนเปิดหรือเปล่าเปิดมาลูกนี้ยังไงพักบอลได้แล้วก็จับหนึ่งทีนะเมาจ่ายมาที่แม็กเกเกอร์ยิงไกลมาแต่ว่าเซฟว่ะเปิดมุมลูกนี้ขอแม่นๆขอแม่นๆได้มงด้วยนี่ไงโอ้โหมันไม่ได้มงมาแต่ว่าแถวสองเก็บบอลได้ครับชวายให้มาที่บาโคล่าบาโคล่าจ่ายมาครับที่มาเกวสมาเกวสได้จังหวะแล้วก็ยิงซ้ายเข้ามาแต่ว่าเซฟว่ะสังเกตนะครับเตะมุมเนี่ยตัวแม็กเกเกอร์มันจะไม่ได้เข้ามานะครับมันจะไปยืนรอซ้อนตรงบริเวณกลางสนามนะครับก็เลยอาจจะไม่มีส่วนร่วมเปิดมาแต่ว่าก็เข้ามือเชนนี่ครับลูกนี้ น้ำเมาไปไหนจ่ายมาที่ชวายครับแต่ว่าก็โดนแซฟไปได้มาเกวสให้มาที่บาโคล่าจ่ายมาต่อครับแต่ว่าจ่ายติดดูดิแม็กเกเกอร์ไม่มีส่วนร่วมเลยเว้ยตาเนี้ยอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมึงหายไปไหนวะเฮ้ยมึงเป็นเมสันเมาหรือเปล่าเดี๋ยวล่องหนโดนยิงไปเลยจอห์นบานนูโน่เมเดสยังได้บุกอยู่นะครับแม็กเกเกอร์เติมแล้วนูโน่เปิดมาแม็กเกเกอร์มงแม็กเกเกอร์มงมาแต่ว่าเข้ามือเชดนี่วะโอ้โหได้จังหวะแล้วแต่ว่าทำไม่ได้ครับลูกนี้ชวายครับจ่ายมาที่เกเรเบล เกเรเบลแล้วหลอกอยู่โอ้โหเกเรเบลหลอกคาฟูหัวหมุนเลยว่ะเอาเรื่องเบลจ่ายมาที่แม็กเกเกอร์แต่ว่าเสียบอลไปแล้วครับโดนเบียด ชิบหายละชิบหายแล้วมิลินมิลินคุยซาวิดมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอวิ่งแซงหน้าเมาถามจริงมิลินแปลกๆมิลินใน head to head วิ่งโคตรช้าครับใน manager แม่งโคตรเร็วเลยโดนเปิดมุมครับลูกนี้เปิดมาครับมงเคลียร์ไปก่อนฟานไดฟานไดอย่าพลาดโอ้โหเกือบโดนนะเอ้ายาชินเป็นไรน้องเอ้าอะไรโอ้โห ใจหายเลย เป็นไรวะน่ะมิลินโควิชซาวิชให้มาที่จอห์นบาน จอห์นบานเปิดมาครับลูกนี้นูโน่ นูโน่หุ้ยอะไรอะเกเรเบล โอ้โห ความโกงของตัวใหม่ว่ะ เกเรเบล จบเกมไปแล้วนะครับ แพ้นะ สามศูนย์ ครับ เรามาดูเรตติ้งของแม็กเกเกอร์ อยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับ ก็ดูเล่นไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น คือมันก็รักษามาตรฐานได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดี แล้วก็ไม่ได้แย่ ก็หลังจากที่ได้ไปลองเล่นมานะครับสำหรับแม็กเกเกอร์บอกได้เลยว่ามันก็เฉยๆนะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับตัวนี้ ซึ่งเรื่องของจุดเด่นเนี่ยแน่นอนก็คือเรื่องของการประกบตัวครับ ประกบตัวดีมากทั้งใน Head to Head และก็ Manager เลย จังหวะการวิ่งเนี่ยตามตัวประกบผมว่าใช้งานได้เลยนะครับ การจิ้มบอลอันนี้ผมว่าก็ดีนะ จิ้มบอลก็ถือว่าโอเค แต่ว่าจังหวะการดักบอลผมว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในเรื่องของเกมรับ มันเหมือนมันขาสั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ดักบอลทีเนี่ยคอยจะพลาดครับ หรือว่าจังหวะปั๊มบอล บางทีปั๊มบอลก็เข้าทางฝ่ายตรงข้ามซะมากกว่านะครับ คือมันจะเป็นในเรื่องของการประกบตัวกับการจิ้มบอลอย่างเดียวเลยสำหรับแม็กเกเกอร์ตัวนี้เรื่องของเกมรับนะครับ แล้วก็ความแข็งด้วยเกือบลืม จังหวะแบบพาบอลขึ้นหน้าเนี่ยทำได้ดีนะครับ มีความเร็ว สปีดต้นจัดจ้านมากๆในเกมนะสำหรับกองกลางนะครับผมถือว่าจัดจ้านแล้ว มันพาบอลขึ้นหน้าได้เร็วมากๆ แล้วมันก็มีความแข็ง เวลาโดนเบียดจากด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ยไม่ล้มเลย ส่วนเรื่องของข้อเสียนะครับผมคิดว่าจังหวะกลับตัว เวลาวิ่งพลิกกลับตัวเนี่ยมันดูแบบอืดอาดยืดยาดช้าๆนะครับ เวลาโดนฝั่งตรงข้ามเลี้ยงหลบไปแล้วเนี่ยแม็กเกเกอร์ตามไม่ทันอย่างแน่นอน เจอพวกแบบยูเซเจอเปเล่เอาไม่อยู่นะครับแม็กเกเกอร์หรือว่าจะเจอกองกลางที่มันแบบสไตล์คล่องแคล่วหน่อยอารมณ์แบบเปดี้วิตินยาเนี่ยแม็กเกเกอร์ก็เอาไม่ค่อยอยู่นะคือมันโดนเลี้ยงหลบทีก็คือหายเลยครับตัวนี้เพราะว่าความว่องไวนี่แหละความคล่องแคล่วจังหวะพลิกกลับตัวมันช้ามากๆ การจ่ายบอลอันนี้ผมยังเฉยๆนะครับถึงค่าพลังให้เยอะแต่ว่ามันก็นักเตะคนอื่นมันก็จ่ายได้ประมาณนี้อ่ะก็ไม่ได้โดดเด่นก็ไม่ได้ดูดีอะไร ก็ถ้าถามว่าใน Manager เล่นดีไหมตัวนี้ ผมคิดว่าแลกมาเล่นได้อยู่นะแค่สามร้อยจิ๊กซอว์ครับเป็นอะไรได้ เป็นตัวที่โอเค แต่ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ใน Head to Head ก็เหมือนกันครับ เป็นตัวที่โอเค แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ส่วนราคาในตลาดเนี่ย ณ ปัจจุบันนะ อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสี่ ล้านครับ ราคาต่ำสุดก็ไม่แนะนำนะครับ ยังไงราคาก็ร่วง ราคาตกแน่นอนซื้อเนี่ย ยังไงก็ขาดทุนนะครับ ตัวนี้ แนะนำให้แลกจิ๊กซอว์เอานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ